คัดจมูกคิดถึงนาซอนสเปรย์กล่องสีเขียวแดง มีตัวยานาฟาโซลินไฮโดรคลอไรด์สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Big Ariya อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูร้าน moods by sos นะครับ เป็นร้าน Multi brand ร้านใหม่ของผมเองนะครับ ก็ร้านนี้มีความพิเศษกว่า sos เดิมนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะมีการแบ่งโซนนะครับถึง 4 โซนด้วยกันนะครับ ไปดูกันนะครับ และร้าน moods เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น multi brand store concept ใหม่นะครับ ต้องบอกว่ามีถึง 4 โซนด้วยกันนะครับ มีตั้งแต่โซน street นะครับ โซน elegance นะครับ โซน sexy แล้วก็โซน smart casual นะครับเท่ากับว่ามาที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะครบจบทุกสไตล์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าสาวๆ จะไปทำงาน หรือว่าจะไปออกงานนะครับ ไปเที่ยว หรือว่าจะไปเดินเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะมาหาเสื้อผ้าได้ครบทุกแบบทุกสไตล์ที่ร้าน moods ของเราได้เลยนะครับ และวันนี้นะครับก็เป็นงาน Grand Opening ของร้าน moods ของเรานะครับ ก็มี owner มากันครบหมดทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ influ ก็มากันเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับ owner แล้วก็ influ ที่มาในงานนี้กันนะครับ ไปกันแล้วเราก็มาอยู่กับ owner ของเรานะครับสองสาวสวย ต้องบอกว่ามีแต่คนอิจฉาพี่บิ๊กนะที่แบบว่าได้มีคู่หูไม่ใช่คู่หูนะ partner รอบล้อมไปด้วยสาวๆสวยๆนะครับ
ไม่รอบ เขาต้องอิจฉามุกต่างหากเพราะว่ารอบล้อมโดยไปด้วยพี่ๆที่ทะเลาะกันแล้วมุกมีความสุขมากชอบ
อ้าว กูจะลงได้ไหมเนี่ยคลิปนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวมาถาม owner สาวๆของเราดีกว่าว่าวันนี้แต่งตัวสไตล์ไหนกันบ้างนะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะของมุกแต่งตัวสไตล์ street นะคะ ก็คือโซนนี้เลยของพี่บุ๊กกี้ก็
แต่เป็น street แบบหวานแหววนิดนึง
ใช่เป็น street แบบน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนของมุกนะคะ ก็เป็น street เหมือนกันแต่ของเราเป็น street แบบสายเท่
บอกแบรนด์หน่อยได้ไหม
เสื้อนะคะเป็นของ sos Label นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ in house ของเราเอง ส่วนกางเกงนะคะ จากแบรนด์ Merge นะคะ อันนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันดี
เป็นแบรนด์ดังมากๆของน้องมุกบ้าง
อ๋อ เป็นแบรนด์ดังอยู่แล้วนะคะ ก็นี่ข้างหลังพี่บิ๊กเลยค่ะ Daisy Season นะคะ เขาก็จะมีหลากหลายสไตล์มีแบบมีทั้งเท่ทั้งหวานแล้วก็เท่ปนหวาน
นี่
จริงๆอะถ้าสมมติน้องมุกบอกว่าลุคเนี้ยสามารถแต่งแบบแซ่บก็ได้เหมือนกัน
ใช่
ก็เรียกว่าจริงๆในหนึ่งโซนหรือว่า1สไตล์เนี้ยก็ยังสามารถปรับรูปแบบในการแต่งตัวได้อีกนี่วันนี้ก็มาดูสาวๆ2คนไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูคนอื่นนะครับฮัลโหล ฮัลโหลพายนี่สวัสดีครับนี่มีวันนี้ถ่าย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
Channel Big Ariya
อ๋อ
วันนี้พายมาเลือกชุดไปไหนเอ่ย
กำลังเลือกชุดไปงานแต่งเพื่อนวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลยใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้เลยงานแบบไฟไหม้มากก็เลยแบบ
งานไฟไหม้
คือเวลามีงานอ่ะจะต้องรีบมาที่นี่เลยเพราะว่ามีหลายโซนแล้วคือเหมาะแก่ว่าเรากำลังจะไปงานอะไรเราเดินพุ่งมาตรงโซนนี้ได้เลยใช่
อย่างแบบวันนี้กำลังจะไปงานแต่งงานพรุ่งนี้ก็คือมาโซน
ใช่
Elegance ได้
elegant ได้เลยก็คือมีชุดเดรสชุดราตรีมีทั้งแบบมีเซ็กซี่มีแบบ formal หน่อยก็มีใช่ก็คือมีหลากหลายให้เลือกเลย
เรียกว่าง่ายครบจบทีเดียว
ใช่ จริงๆขอบคุณ
ขอบคุณพายมากนะครับตามสบายตามสบาย
มาเลือกก่อน
ฮัลโหลเด็กๆสวัสดีค่ะปลอมมาก
ปลอมมากบังเอิญ
น้องมุกกับน้องพราวโอลิฟนะครับก็สองคนนี้ก็แบบมา support SOS Group มาตลอดเลย
อุ้ยตั้งแต่ day one
ใช่จริงๆ แล้ววันนี้จนกระทั่งร้านใหม่ของเราร้าน moods นะ ก็วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ อยากถามนิดนึงว่ามาร้าน moods เนี่ยแบบชอบโซนไหนเป็นพิเศษ
จริงๆ เราสองคนน่าจะสไตล์ใกล้ๆกัน ก็คือชอบโซนที่เป็น street ชอบเสื้อผ้าที่แบบทะมัดทะแมงเรียบๆแต่แบบใส่ได้ทุกวันอะไรอย่างงี้
เหมือนกันน้องพราว
ใช่เหมือนกัน มีแบรนด์ที่ชอบด้วยนะคะ แบรนด์ที่ชอบก็คือ A Half แล้วก็ SOS Signature
SOS Label
Label อ๋อ SOS Signature
คือจะเป็น
ใช่ อันนี้คืออวยเพื่อน เพราะว่าคนที่ทำอาหารก็คือบุกกี้โอลิฟนั่นเองนะครับ
support เพื่อน
เหมือนโดนล้างสมองไปแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวฝากน้องมุกกับน้องพราวแบบช่วยชวนเพื่อนๆมาช็อปที่ร้านหน่อยได้ไหม
ค่ะก็ชวนเพื่อนๆนะคะร้าน moods นะคะ อยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะ ก็มาของเยอะมากของเยอะมากจริง
มาช็อปกันคือมาที่เนี่ยได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแบบชุด casual street wear หรือว่าจะออกงานอะไรนี้ก็มี แล้วก็ราคาน่ารักด้วยก็มาช็อปกันเยอะๆนะคะ
ๆ โปรโมชั่นเยอะมากๆด้วยนะคะ จะเห็นป้ายโอ้โหมี sale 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 เต็มไปหมดเลย
ใช่
โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ thank you นะ โอเคครับ แล้วเราก็มาอยู่กับสาวสวย owner ของเราอีกหนึ่งคน ซึ่งหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักดีครับ Miss Grand
กรุงเทพมหานครนะคะ ขอบอกตำแหน่งด้วยรองอันดับ2 Miss Grand Thailand ด้วยนะคะ
โอเค ก็พี่พิมพ์นั่นเองนะครับอ่ะพิมพ์แนะนำโซนของเราหน่อย
ค่ะ ก็จะบอกเลยว่าตอนนี้เราเป็น Miss Grand เนอะเราก็ต้องแต่งตัวเซ็กซี่นิดนึง ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โซนเซ็กซี่นะคะของร้าน moods นั่นเอง ก็จะบอกเลยว่าโซนนี้นะคะ เป็นโซนโปรดของสาวๆที่ทำคอนเทนต์เลยนะคะ เพราะว่ามันมีชุดไปปาร์ตี้เยอะมากๆทุกคนทั้งเซ็กซี่น้อยเซ็กซี่มากนะคะ แล้วก็หลากสีสันมากๆ ใครนะคะ ที่กำลังหาชุดไปคอนเทนต์ไปปาร์ตี้วันเกิดหรือไปแบบไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำโซนเซ็กซี่เลยนะคะ
แล้วแต่งเราก็จะสวยแบบพี่พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ
ใช่ ค่ะแต่งปุ๊บมงลงปั๊บเลย
มงลงปั๊บเลยโอเคขอบคุณพี่พิมพ์มากนะครับ และแล้วนะครับเซเลบคนเก่าคนเดิมของเราคนดีคนนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็พี่แป้งนะครับ วันนี้พี่แป้งมางานเปิดร้านของเรานะครับ ก็ถามนิดนึงเพราะพี่แป้งเนี่ยมาช็อปที่ร้านบ่อยก่อนหน้าที่เราจะเปิด Grand Opening นะครับอยากรู้ว่าพี่แป้งอ่ะชอบช็อปโซนไหนเป็นพิเศษ
จริงๆ ชอบทุกโซน แต่ว่าที่ชอบมากๆ ก็คือโซน elegant นะคะ ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเหมือนแบบรวมชุดไปงานอะไรอย่างนี้ เพราะว่าแป้งอะเป็นคนเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบบางทีเวลามีงานอย่างเงี้ยเราขี้เกียจเดินหา เราก็แบบว่าตรงเข้ามาตรงนี้ได้เลย ก็คือแบบว่าตอบโจทย์ว่าก็มาหาชุดไปงานก็มาโซนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบว่าแทนที่จะต้องเดินหาทางร้านก็คือจบได้เลยทีเดียวแค่เดินเข้ามาในโซนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นฝากพี่แป้งช่วยฝากชวนเพื่อนๆมาช็อปที่ร้านหน่อย
ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังหาที่ช้อปปิ้งนะคะ ที่แบบว่ามีครบทุกแบบเลยมีทั้ง street มีชุดไปงาน มีแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาที่ร้าน moods ได้นะคะสยามสแควร์วันอยู่ตรงข้าม EveAndBoy เลยก็คือแบบว่าลงบันไดเลื่อนมาเจอเลยก็มีครบทุกแบบเลยค่ะ
โอเค ข้อมูลแน่นมาก ขอบคุณพี่แป้งมากนะครับ มาเจอกับ owner อีกหนึ่งท่านของเรานะครับ ก็คือพี่ตอยคนสวยนี่เองอ่ะพี่ตอยแนะนำหน่อยว่าวันนี้แต่งตัวประมาณไหนยังไง แล้วก็เป็นเราอยู่โซนไหนยังไง
อ่ะได้เลยวันนี้นะคะ ชุดที่ตอยใส่เนี่ยอยู่โซน Smart Casual คือจริงๆ เป็นสไตล์โปรดที่ตอยใส่ประจำวันนี้ที่ใส่ก็คือของแบรนด์ XO นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นทั้งเดรสทั้งตัวเพราะว่าวันนี้เป็นแบบเป็นงานพิเศษเนอะก็เลยอยากแต่งให้มันสวยขึ้นนิดนึงก็เลยใส่เป็นเดรสแล้วก็คลุมด้วยแบบเป็น outer coat เบาๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้เป็นลุคของวันนี้
แล้ว smart casual เนี่ยคือยังไงเผื่อคนแบบเอ๊ะมันฟังดูแปลกๆอะไรเงี้ยเออมันคือประมาณไหนยังไงครับ
จริงๆ ใครที่เหมือนแบบหยิบมันเป็นเหมือน item ง่ายๆ มากกว่าเนอะเป็นใส่ได้ทั้ง everyday แล้วก็ในโอกาสพิเศษ หรือว่าสมมติว่าเป็นสไตล์ผู้หญิง smart ผู้หญิงทำงานยุคใหม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าบางทีอาจจะไม่ได้ถนัดแต่งตัวเซ็กซี่มาก อย่างตอยก็ไม่ค่อยถนัดเซ็กซี่มาก ก็จะแต่งแนวประมาณนี้ที่แบบว่าเออมันคล่องตัวแล้วก็ยังดู smart อยู่
ก็คือแบบไปทำงานก็ได้ไปเที่ยวก็ได้ได้หมดเลยใช่ไหม
ได้หมดเลยทุกโอกาสเลยค่ะ
โอเค ก็มาเจอกับน้องพี่ขิงนะครับผมก็น้องพี่ขิงมา moods วันนี้นี่จริง ๆ เป็น influ มาตั้งแต่ SOS อยู่แล้วมาดูแลช่วยเหลือกันตลอดนะครับ ก็น้องพี่ขิงวันนี้มาช็อป moods ชอบแนวไหนเป็นพิเศษเอ่ย
ชอบแนวแบบ Y2K ใดๆตรงน่าจะ
ก็คือโซน street นั่นเองนะฮะตอนนี้กำลังมาใช่ไหม
ใช่แล้วมัน unique มาก มันไม่แบบมันใส่แล้วมันดูพุ่งอ่ะดูโดดเด่นใช่
แน่นอน
แล้วก็
มีแนวไหนอีก
มีกางเกงของเมิร์สค่ะ
ของเมิร์ชก็คือแนว street เหมือนกัน
เล็งไว้แต่ว่าไซส์ไม่มีหนูแบบเอวเล็กเกินไป
<laughs> เราต้องกินเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวบอกเจ้าของแบรนด์ ให้ทำไซส์พิเศษมานะคะโอเค ได้ก็วันนี้มา congrats กับร้าน moods ของเรานะคะ ก็ขอบคุณน้องพี่ขิงมาก น้องพี่ขิงฝากชวนเพื่อนๆมาช็อปหน่อย
ก็มาช็อปร้านพี่มุกกันเยอะๆนะคะ แล้วจะบอกว่าคนเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เพราะว่าหนูแอบมาตอนที่ยังไม่ได้ grand คนเข้าร้านตลอดเลยนะ ใช่ค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะเพียง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะแล้วก็มาพบกับ owner อีกท่านหนึ่งของเรานะครับ ก็คือพี่โบนั่นเอง สาวสวยอีกคนหนึ่งของเรานะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่โบวันนี้พาทัวร์ส่วนอื่น ๆ ที่ไม่ใช่แบบพวกเสื้อผ้าที่แบ่ง 4 โซนไปแล้วยังมีอ c เซสซอรีอื่นๆอีก เดี๋ยวให้พี่โบพาทัวร์
ได้เลยค่ะ เพราะว่าร้านเรา accessory เยอะมากนะคะ เดี๋ยวโบพาทัวร์นะคะ ก็จะเป็นโซนตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างจะมีทั้งรองเท้ากระเป๋านะคะ แล้วก็เครื่องประดับรองเท้ากระเป๋าเนี่ยจะมีหลายแบบเลย ก็คือจะมีทั้งออกงาน casual นะคะ หรือว่าไปเที่ยวคาเฟ่มีหมดเลยนี่ก็คือดูได้เลยนะคะ รองเท้ากระเป๋า อันนี้ก็แบบใส่น่ารักน่ารักไปคาเฟ่ได้ เราก็มาดูด้านในกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน SOS Signature ซึ่ง ลูกค้าให้การตอบรับดีมาก เพราะว่าสีสันมันน่ารักมากทุกคนลองดู เป็นแบบกิ๊บติดผมนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีslipper สุดนุ่มนะคะ นี่ มาดูได้เลยแล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเป็นจิวเวลรี่ด้วยนะคะ นอกเหนือจากกิ๊บ ต้มหูกำไลแล้วก็หมวกนะคะ เยอะเลยอยู่ที่โซน ใกล้แคชเชียร์นะคะ มาดูกันได้นะคะ ของเยอะมาก
โอเคครับ ก็มาเจอน้องรักของผมเองนะครับ ก็คือน้องฟรัง
สวัสดีค่ะพี่บิ๊ก
นะครับ สวัสดีค่ะน้องฟรังถามนิดนึงเรามาร้าน
อืม
moods แล้วแบบรู้สึกยังไงบ้าง
คือรู้สึกว่าแบบเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วคือที่ชอบคือมันแบ่งโซนเสื้อผ้าเป็นแต่ละสไตล์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
เราก็เลยแบบสามารถไปเลือกได้ตามที่แบบเราต้องการในวันนั้นแบบถ้าสมมติจะไปงานก็แบบไปเดรส
อืม อ่า
หรือแบบถ้าอยากแบบได้ชิลๆก็ไปแบบโซนที่แบบชิลๆก็ได้
อ่า
รู้สึกว่าแบบหาของง่ายแล้วก็ของเยอะมาก
ของเยอะมากเนาะคือเรามีประมาณ100แบรนด์นะครับที่นี่เพราะฉะนั้นก็
100แบรนด์
วันนี้แบบมีหาไปงานไหนหรือว่าแนวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
ช่วงตอนนี้ที่จริงอยากได้แบบ everyday แบบว่าที่ใส่ในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่า เป็นแนวแบบ smart casual หรือว่า street ชอบแนวไหน smart casual หรือว่า street
smart casual แล้วกันดูเป็นตัวเองเออแต่
อ่า
street จริงๆก็อาจจะได้บางวันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแต่ feel แล้วแต่
อ่า
feel
โอเคเดี๋ยวให้น้องฟังฝากช่องนิดนึงครับ นี่ทำ YouTube เหมือนกัน
เออ
เอ๊ะเราควรจะไปฝากช่องเขาบ้างกว่านะอ่ะ
ไม่
น้องฟังฝากช่องนิดนึง
ได้ก็ฝากด้วยนะคะช่องเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ช่องบิ๊ก อริยะด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณนะคะน้องฟัง <laughs> โอเคครับ แล้วเราก็มาอยู่กับ owner ของ SOS อีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งก็คือพี่นำนั่นเองนะครับ ก็เป็น CEO ของ SOS Group ของเรานะครับ ต้องถามพี่นำก่อนเลยว่า เอ้ยทำไมอยู่ดีๆเนี่ย จากร้าน SOS ของเราเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นร้าน moods ที่มีถึง 4 โซน
คือจุดเริ่มต้นก็มาจากร้าน SOS นะครับ แล้วก็เราก็เป็น multi brand ในสาขาหนึ่งเนี่ยมีประมาณ 100 แบรนด์
อืม
แล้วก็ได้รับ feedback จากลูกค้าว่าหาสินค้าลำบาก บางคนอยากจะเข้ามาหาชุดออกงานก็หาลำบากเราก็เลยรับฟัง
อ่า
feedback แล้วก็กลับมาพัฒนาเป็นร้าน moods ซึ่งเราแบ่งเป็น 4 โซน ให้ลูกค้าได้เข้าไปอย่างดูอย่างชัดเจนเลย
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครมาปุ๊บกำลังจะไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าแนวไหนก็คือสามารถไปที่โซนนั้นได้เลย
ก็มุ่งไปโซนนั้นเลยใช่
โอเคแล้วทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่า moods
ก็คนเรามีหลาย mood เนาะ
อ่า
มีในร้านเราก็มี4 mood 4สไตล์ก็แล้วแต่
อืม
mood เราแต่งตัวตาม
อ่า
mood
ก็คือแบบว่าสมมุติว่าวันนี้เราจะเป็นแบบ mood แบบเฮ้ยอยากจะเซ็กซี่ขึ้นมาปกติเราจะไม่เซ็กซี่ก็เซ็กซี่ได้
ก็มีโซนเซ็กซี่ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมติวันนี้เราเซ็กซี่อยู่แล้วเราอยากจะแบบชิลๆก็ไป street
ก็ไปโซน street ได้เลย
หรือ โอเคก็คือนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงตั้งชื่อร้านว่า moods แล้วก็ทำไมอยู่ดีๆเราถึงแบ่งเป็นถึง4โซนนะครับวันนี้เดี๋ยวให้พี่นำฝาก เพื่อนๆให้มาร้านของเรานิดนึงอยู่ที่ไหนยังไงบ้างครับพี่นำ
อยู่สยามสแควร์วันนะครับ ชั้น LG อยู่ตรงข้าม EveAndBoy เลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่นำครับ โอเคครับ แล้วก็วันนี้นะก็ถือว่าใกล้จบและงานของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหนื่อยมากๆ วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็สนุกสนานมากๆนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาช็อปที่ร้าน moods นะครับ ก็อย่าลืมมาช็อปกันได้ที่สยามสแควร์วันชั้น LG นะครับ ตรงข้าม EVEANDBOY แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะ ก็จะมีตัวโปรโมชั่นช็อปครบ1,500ได้กระเป๋า tote bag นะครับ มูลค่า 590 บาท รีบมาช็อปกันนะครับ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Channel Big Ariya นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็ฝาก subscribe Channel Big Ariya ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กำลังใจให้กับ Channel Big Ariya นิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ